สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะ เดี๋ยวจะมารีวิวเร็วๆเลยละกันนะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะนี่ เครื่อง เตารีดละกันเตารีดไอน้ำแบบมือถือนะ ของ Xiaomi นะคะ ตัวนี้เนี่ยแม่ได้มาจาก Shopee นะ ก็คือได้มาตั้งแต่ก่อนมาที่เนเธอร์แลนด์และ แต่ว่าไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าปลั๊กเขาเป็น สามหัวแบบนี้ก็เลยหาอะแดปเตอร์ไม่ได้ที่นี่ก็เลยต้องสั่งซื้ออะแดปเตอร์มาก่อน คือตอนนี้ได้อะแดปเตอร์มาละ เดี๋ยวจะมาลองใช้กัน นะ เขาบอกว่าใช้ง่ายใช้ดีเออ ดูซิมันจะเป็นยังไง น้ำหนักก็ ไม่ได้ถือว่าเบามาก แต่ก็ไม่ได้หนักจนแบบไม่สามารถนะทุกคน แล้วก็มีตรงนี้เอาไว้เติมน้ำนะ นี่ วิธีล็อกล็อกก๊อกก๊อกแบบนี้นะ แล้วเขาก็ในเซตจะมีเหมือนแปรงที่ปัดฝุ่นมาให้ แล้วก็ถุงมือด้วยอันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้นะ มันจะเป็นจุกยาง เห็นไหม เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเลย จะใส่น้ำแค่สักครึ่งหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าใส่เยอะก็หนักมาก เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะลองรีดแค่ สองตัวนะ จะเป็นผ้าแบบสองแบบอะทุกคนจะได้ดูว่าเออ มันเป็นยังไงบ้างนะโอเค ใส่น้ำแค่นี้ก่อน ปิด ปิดให้สนิท แล้วก็ ใส่ลงไปเลย อย่างนี้ นี่จ้า ไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้งานยังไงค่ะ อ่ะทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องที่เราเสียบ อันนี้เครื่องที่เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ จะได้ยินเสียงด้วยได้ยินไหม อ่ะ แล้วตรงนี้มันจะมีปุ่มนะคะ นี่ควันขึ้นละ มันต้องดึงป่ะ อ่ะ ให้ทุกคนดู นี่ ได้อยู่เด้อ เห็นไหม เห็นความต่างไหมเนี่ย นี่ อันนี้คือที่รีดแล้ว อันนี้คือที่ยังไม่รีด หายอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้มีรอยยับนะ จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือดีกว่า รู้แล้วว่าเขาเอาถุงมือมาให้ทำอะไร ใส่ถุงมืออ่ะ แล้วก็เอามือ เอามืออย่างเงี้ย มันจะช่วยให้ ไม่ร้อน อุ้ยร้อนอยู่นะทุกคน ไม่ควรไม่ควร อ่านี่ จะได้เห็นชัดๆ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ย ที่รีด ที่รีดแล้ว เออ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวรีดให้เสร็จ โอเคนะทุกคน กับผ้าแบบเนี้ย นี่ ให้ดูแขนเสื้อนะ ส่วนตัวเราก็ยังถนัดกับรีดเตารีดธรรมดา แต่อันนี้ไม่ได้แย่นะ ดีเลย ใช้ดี คือสมัยก่อนนะเราเคยเปิดร้านเสื้อผ้าทุกคน เรามีเตารีดเอาไอ้น้ำแบบ เครื่องใหญ่ๆอ่ะ หลายๆพันอ่ะ อันนี้ใช้ง่ายกว่าอีก สะดวก เหมาะกับพวกคนทำร้านเสื้อผ้าด้วยนะ เอาเอาจริงๆ ไม่เกะกะด้วย แล้วคือประสิทธิภาพดีเลย นี่ ดู พ่นพ่นไอ้น้ำ ดู ดีเลยค่ะ มา เดี๋ยวจะลองเสื้ออีกแบบหนึ่งนะคะ มาทุกคนต่อกันที่เสื้อยืดนะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อยืดเด็กธรรมดาเลยนะคะ นี่ จะเห็นว่าอย่างนี้ เดี๋ยวจะรีดลองรีดครึ่งนึงก่อนนะ จะได้เห็นความแตกต่างชัดๆ ถ้าจะรีดให้ตึงง่ายอ่ะ ต้องเอามือดึง ถามว่าเตารีดไอ้น้ำมันดียังไงเนี่ย เวลาเรารีดพวกที่มีสกรีนอย่างเงี้ย มันจะง่าย โอเค เทียบให้ดูชัดๆเลย เป็นไงบ้าง นี่ มันดีเลยนะทุกคน ใช้ได้เลย ดูสิคะ เรียบ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ให้ดูกันชัดๆ ว้าว
กักกุง
แบตขาตั้งกล้องหมดทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะ นี่ ก็ใช้ง่ายแหละ ข้อเสียเดียวที่เราเจอตอนนี้ก็คือ อ่า ด้วยความที่มันเป็นเครื่องเล็กขนาดพกพา มันเลยต้องมีการเติมน้ำบ่อย ดังนั้นมันก็ไม่เหมาะกับการใช้งานแบบหลายๆตัว แต่เหมาะกับแบบว่า วันที่เร่งรีบอะค่ะ รีดตัวสองตัว รีดเลยแบบพ่นไอ้น้ำเลย ป้าบป้าบป้าบ แล้วก็ออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ทน นี่ ได้อยู่เด้อ ว่าบาท ในฐานะที่เราเคยใช้เครื่องรุ่นใหญ่เปรียบเทียบมาแล้วก็คือประสิทธิภาพไม่ต่างเลยนะคะ อันนี้ไม่ต่าง บอกเลยว่า ใช้ทดแทนได้แต่แค่อ่า มันอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานแบบ เยอะๆอ่ะ ก็คือเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการความรวดเร็วสะดวก แล้วก็แบบตัวสองตัว อะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าไม่ถือก็ เติมน้ำบ่อยๆได้ เพราะมันร้อนเร็วมากทุกคน เสียบปุ๊บร้อนปั๊บเลย นี่แล้วก็พ่นไอน้ำดีด้วย เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยแม่จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์ของร้านที่แม่ซื้อมาจากทาง Shopee อ่า ราคาจำไม่ได้ละ แต่ว่าซื้อมาไม่ได้แพงมาก หลักร้อยนะ แล้วก็ ใครดูแล้ว รู้สึกชอบใจอยากได้เนี่ย ตามไปซื้อที่ลิงก์แม่ได้นะคะ แม่ก็จะได้ค่าคอมเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะ รายได้เนี่ยก็มีทางซื้อขนมให้ลูกแล้วก็แบ่งทำบุญทุกคน อ่ะ โอเคล่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ นี่ ของเขาดีอยู่นะเธอ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย